มาแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บญวนเคลื่อนที่ อ่ะ เอาหม้อ หม้อเดือดเดือดเลยค่ะ ชามเท่าไหร่พ่อคะ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท เดือดร้อนๆเลยค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ลมแรงค่ะ ขับขายซอยบัวขาวนี่แหละเนาะ ค่ะซอยบัวขาวน่าทานมากเลยไปดูกัน เป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ โอ้เครื่องปรุงเยอะมาก โอเค วัดนี่ราคาห้าสิบบาท น่ากินมาก
ดูดิ ซี
เครื่องปรุง นะ ไปค่ะทานด้วยกันนะคะ